พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
คิดอะไรไม่ออก อย่าไปถามคนอื่นได้ไหมแต่เรามีสมาธิดีแล้วก็เนี่ยตั้งสติ ลมหายใจยาวๆตามลมหายใจ แล้วตั้งสติไว้ที่ลิ้นปีกำหนดคิดหนอ10 ครั้ง20 ครั้งเดี๋ยวคิดออกเขียนไว้เลย มันต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน คิดหนอวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรหนอ ไอ้สติมันจะบอกได้จดจำเขาไว้วัดสีเข้าออกให้ถูกต้องรับรองจะเป็นอย่างนั้นจริงๆที่เราเรียกว่าสังหรณ์ใจสังหรณ์จิต เป็นอย่างนั้นจริงๆ มันจะเกิดขึ้นทันเวลา แน่นอน
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง